โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พร้อมแล้วบอกนะทุกคน ได้เลยนะ นะ เออได้เลย พร้อมไหม เอาเลย พร้อมไหม อ่ะอ่ะวินครับอยากให้พูดถึงความพิเศษของการได้เป็นส่วนหนึ่งกับ Gizmo ในวันนี้นะครับมีความพิเศษยังไงบ้างครับ
ได้เลยครับ วันนี้นะครับวินกับมิกนะครับมาร่วมงาน Souri X Gizmo นะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจมากๆครับเพราะว่าเป็นโปรเจกต์แรกที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆ เพราะว่า Gizmo เนี่ย collab กับ Souri ทั้งหมด สามสิบ สาขาเลยนะครับก็จะมีน้อง
ครับ
Gizmo เนี่ยอยู่ที่ทุกสาขาของ Souri เลยนะครับผมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติขอบคุณ Gizmo มากๆนะครับที่ให้โอกาส Souri เนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งของ partnership ของ Gizmo ครับ
แล้วคิดว่าจะสะท้อนภาพลักษณ์ของสินค้า Souri กับ Souri ได้ยังไงบ้างครับ
ผมว่าในมุมมองที่เราเป็นเหมือนแบรนด์ที่ vibrant มีสีสัน มีความสุข มีความมีรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นสโลแกนเหมือนของ Gizmo ที่มาสร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมมองว่ามัน match กันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบสโลแกน หรือว่าเอ่อสีสันของตัว Gizmo เองกับตัวสีสันของมาการองของเรา
ครับอ่าถ้าอ่ามีกลายร่างเป็น Gizmo ครับอยากให้มีชื่อว่าอะไรและมีนิสัยแบบไหนครับวิน
Souri กลายร่างเป็น Gizmo เหรอครับเอ่ออาจจะเป็นน้อง Birthday Cake เพราะว่า Birthday Cake เนี่ยมีหลาย ๆ คนที่รู้จักอยู่แล้วแล้วก็เป็นรสชาติที่ทุกคนชื่นชอบ
ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นน้อง character ที่สนุก แล้วก็มีความเขาเรียกว่า friendly กับผู้คนครับ
อ่าในอนาคตจะมีการร่วมกับ Gizmo ในระดับลึกมากขึ้นเช่นออกคอลเลคชันของสะสมไหมครับอยากให้มีภาพอะไรเป็นแบบพี่น้องกันบ้างครับ
ผมว่าผมว่า character ที่จะคู่กันน่าจะเป็นน้องที่ยืนถือมาการอง หรือว่าใส่ชุดเป็นรูปแบบมาการองที่มัน represent ความเป็น Souri ได้ครับ
ครับสำหรับต่างชาติที่สนใจวันนี้จะแบบดูข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้ทางไหนอะไรยังไงบ้างถ้าเขาจะดูครับ
ครับผมสามารถติดตามทางโซเชียลมีเดียของ Souri ได้เลยนะครับ แล้วก็โซเชียลมีเดียของ Gizmo ได้เหมือนกัน
ครับอ่ะนี่ครับความรู้สึกวันนี้ครับที่ได้มาร่วมงานนี้ครับดีกับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆเลยครับที่ที่ที่เป็นเกียรติแล้วก็ตื่นตื่นเต้นและดีใจแทนแทนทางวินด้วยครับ
โมครับ อ่า
ครับ
แล้วก็สุรีด้วยที่ที่ได้ collab กับอืม Gizmo นะครับก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน
ครับ ครับ แล้วจริงๆ น้องมิกเนี่ยเป็นเป็นคนที่ชอบเขาเรียกว่าสะสม
สะสม art toy แล้วใช่
อยู่แล้ว art toy อยู่แล้วนะครับ
เออ เออเห็นว่ามิกเป็นคนแบบผมนุ่มเยอะมากแบบให้เลือกหน่อยเป็นตัวแทน
คำถามพี่จริงจังมากวันนี้
ตัวแทนตัวแทนเป็นแบบนี้ดินจะยังไงกับน้อง
หมายถึงว่า
เออใช่
ถ้าเป็นตัวแทนของน้องมิกเหรอเมื่อกี้ผมเห็นตัว
ใช่ตัวแทน น้อง
Secret ที่มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน
เออ
bat เหรอค้างคาว
เป็น
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ค้างคาว
ผมว่าน่าจะเหมาะกับน้องมิกดูเท่ๆดีครับผม
ครับ อ่ะอยากให้พูดถึงแบบการการดีหน่อยแอนซูรีให้กับ Gizmo ในวันนี้หน่อยครับสำหรับคนที่สนใจ
ครับผมก็อย่างที่อย่างที่ผมบอกไปเลยผมดีใจมากๆ
ครับ
แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่ Gizmo ให้ Souri เป็น partnership นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ที่เรานำ
ครับ
Gizmo เนี่ยกับ Souri มา crossover กัน แล้วก็กระจายอยู่ทั่วทุกสาขาเลยครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ
อ่ะ
อ่ะเมื่อวานนี้ออกงานคู่
เมื่อวาน
ครับ
กันไทม์ไลน์
การ
ใช่
แตกมากเป็นไงบ้างคะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สองคน
จริงๆเป็นงานแรกของเราสองคนเลยว่าที่เดินพรมแดง
ใช่งานแรก
ใช่เป็นงานแรกเลยที่เดินร่วมกันก็เอ่ออยากจะเขาเรียกว่าแถลงให้ทุกคนรับทราบด้วยกันว่าว่าเราเป็นพี่น้องกันนะฮะ
ใช่
เราไม่ใช่ new partner new couple นะฮะ
อ่า
เราเป็นพี่น้องแท้ๆเลยพี่น้องแท้ๆครับผม
<laughs> พี่น้องกันนะครับเป็น brother
แต่ภาพที่ออกมานี่คือแบบเขาเรียกว่าโอ้โหเรียกแขกน่าดูเหมือนกันเรา
คือ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณ
สองคน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับ ก็เรียกว่าเป็นภาพใหม่ๆเลยกัน เพราะว่าจริงๆยังไม่เคยมีโอกาสได้แบบร่วมงานแบบกาล่าอย่างนี้กับน้องชายเลยครับ ก็ขอบคุณทางเวิร์ดโปด้วยครับ
อ่าแล้วน้องมิกอะคะเป็นยังไงบ้างเมื่อวานนี้ได้เช็ค feedback ไหมมีแต่คนแบบว่าโอ้โหเมื่อวานหล่อมาก
ได้ recheck เออ
ผมได้เช็คอยู่ตลอดครับก็ก็เลื่อนดูอยู่ตลอดนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ที่มีเอ่อตอบรับ feedback มาดีขนาดนี้ครับก็ดีใจมากๆเลยครับ
เมื่อวานนี้น้องมิกได้รางวัลด้วย
ใช่ครับ
อ่าเป็นรางวัล
เป็นรางวัลใน Iconic Pioneer ครับ ก็เอ่อดีใจครับ อย่างที่ผมบอกอยากทำเป้าหมายนี้ต่อไปครับ
ก็เรียกว่าตอนนี้ก็คือแบบผลงานเราก็เป็นที่ประจักษ์หลายอย่างมาก
โอ้ที่ประจักษ์
เป็นที่ประจักษ์ต้องใช้คำว่าเป็น
แบบว่า
ที่ประจักษ์
ที่ประจักษ์เพราะเมื่อวานมันเป็นเวทีแบบ
เออ worldwide มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยวินเออ
ใช่ครับครับก็ขอบคุณครับ ขอบคุณแฟนๆที่คอย
ครับ
support ต่อให้จะเป็นแฟนแบบ international ที่ไม่ได้เจอเราบ่อยๆเนี่ยเขาก็ยังติดตามเราแล้วก็ support เรา
เออต้องถามน้องชายเลยเป็นไงบ้างคะความภูมิใจกับพี่วิน
อ๋อ นี่ ใช่
ภูมิใจอยู่แล้วนะแต่ว่าน่าจะน่าจะชินนะชินแล้ว
<laughs> น้องก็เก่งต้องบอกว่าน้องมิกก็เก่งมาก เพราะว่าด้วยความที่จริงๆน้องมิกกับผมเนี่ยห่างกันเจ็ดปีนะครับอ่าด้วยความที่อายุเราแบบห่างกันเยอะอะไรเงี้ยน้องมีการที่เรียนรู้เร็วมาก แล้วก็เหมือนได้เห็นเราอยู่ตลอดก็เลยทำให้น้องแบบตอนที่เข้ามาแล้วทำงานได้เลย ซึ่งต่างกับผมมาก ตอนแรกผมยังงงๆอยู่เลยว่า อันนี้คืออะไรเกิดอะไรขึ้นบ้างต้องทำยังไงบ้าง แต่ว่าน้องมิกเรียนรู้เร็วมากนะครับ แล้วก็ทำทำได้ดีมากๆ
อย่างวินมีแนะนำหรือสอนอะไรน้องเกี่ยวกับวงการบันเทิงหรือการแสดงหรืออะไรนี้เป็นพิเศษไหมครับ
ก็ คือคือจริงๆถ้ามีมีโอกาสผมก็พยายามบอกอยู่ตลอดแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเลยผมพยายามให้น้องเรียนรู้เอง
พี่แม็ก
แล้วก็ผมเชื่อว่าน้องเห็นในสิ่งที่ผมทำแล้วก็จะเรียนรู้พร้อม ๆ กันไปด้วยอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนที่น้องจะเริ่มงานในวงการ
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาออกงานเขาแพรวๆ
เขา
เออเขา
นะ
แพรวๆ
ดูแบบ
เออได้ได้เห็นบ้างไหมคะความแพรวๆนี้
ใช่ เห็นอยู่เห็นว่าแบบสีเหลือง yellow อะไรอยู่ตลอดเวลา <laughs> เล่นไม่หยุดเลย
เออเขามีเล่นกับแฟนคลับแบบไม่ธรรมดานะเออเดี๋ยว
เล่นกับแฟนคลับอะไรขึ้นเนาะเออ
หรอ
นี้เขาโปรยเสน่ห์หรือเปล่าใช่เปล่า
สงสัยได้พี่มาเยอะเออ
ได้พี่ก็คือที่โปรยเสน่ห์นี้ก็คือได้พี่มา
ได้พี่ได้พี่วิน
ครับ เรื่องงานครับเรื่องงานเรื่องการทำงานใช่
โปรยเสน่ห์อ่าเรื่องงานด้วย
แล้วแล้วเสน่ห์เราได้ไหมกับพี่วินอะไรอย่างเงี้ยมีเวลาเราเล่นคุยกับแฟนคลับทำให้แบบเออเขารักเขา
โอ้
support เราอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะสู้ไม่ได้อะครับก็ดูสิ
โอ้
<laughs>
ไม่หรอกครับผมว่าเป็น
เขาเรียกว่าเจริญรอยตาม
เออเลยตาม
ใช่เป็นเป็นตัวน้องเนี่ยแหละครับใช่
อ่าฮะอ่ะแต่ว่าก็มีเห็นไวรัลเนอะที่เราโพสต์ลงรูปครอบครัวเนอะ
อืมครับ อ๋อครับ
ใช่
อ่าเป็นไงบ้างคะช่วงนี้
นี่แบบ ยังไง
ก็เออ
ไม่ไม่น่ามีใครยอมรับสามล้าน
เป็น
ตาม
<laughs> เป็นวันแม่ครับ เป็นรูปครอบครัว แล้วก็ถือโอกาสที่แบบไปทานข้าวด้วยกันในวันแม่ แล้วก็ celebrate กับคุณแม่ครับ ก็ก็มีแฟนๆที่ชื่นชอบคุณแม่ติดตามคุณแม่ เราก็ยังแซวกันเองเลยว่าเนี่ยดูสิโพสต์คุณแม่เนี่ยคนไลค์เต็มเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็ขำหรอหรอใช่หรออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่เราก็มีไปแซวตอบแบบที่แฟนๆแบบว่าก็ไปโพสต์แซว
เออ
ด้วย
ใช่เราก็เราคือเราก็พร้อมที่จะให้มากกว่านั้นอยู่แล้ว
เออ
เออ
อ่า
นี่คือจะมีคนเข้ามาสมัครกันเยอะเลยนะ คิดว่าจะเราจะให้ขนาดนั้นอ่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้คิวยาวมาก
<laughs> น่าจะมากกว่านั้นเยอะแล้วตอนนี้โอ้ที่ต้องเสียไปครับ
ครับ
อันนี้คือคิดไว้แล้วว่าเอ๊ะถ้าไม่รับสามล้านนี่จะได้เท่าไหร่
อะไรนะฮะ
มีตัวเลขไหม
ไม่ผมบอกว่าให้มากกว่านั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเงินอย่างเดียว ใช่
ก็ไม่น่ามีใครยอมรับข้อเสนอจากคุณแม่แล้วล่ะถ้างั้น
ไม่น่ามีใคร
ต้องรอดู
มาแล้ว
<laughs> ก็รอดูรอดูครับ
อ่ะแล้วเป็นยังไงบ้างปีนี้มองภาพกับทางน้องมิกอะค่ะวันนี้แบบว่าพอออกงานแล้วมีภาพต่อๆไปร่วมกันอีกไหม
โหรับได้เรื่อยๆครับ
รับได้เรื่อยๆใช่ครับยินดีมากๆเลยครับ
ยินดี ยินดีเสมอใช่ไหมครับมิก ครับผม
มิกอยากทำอะไรกับพี่ค่ะอยากจะแบบว่าไปทำเอออะไรด้วยกันหรือเปล่า
อยากมีผลงานอะไรเขาไหม
ความจริงก็
การแสดง
ทุกอย่างนะการแสดงก็อยากเหมือนกัน
อ๋อ
ผมว่า
เพราะปกติเราเคยเราเคยแสดงแบบว่าแค่แบบเป็นพี่เป็นตอนโตกับตอนเด็กเลยอะไรเงี้ย
ใช่ยังไม่ได้เจอกันในซีรีส์ครับก็รอติดตามนะครับ
ยังไม่ได้เจอกัน
อาจจะเป็นแบบว่าเป็นแบบคู่ไม่ต้องเป็นพี่น้องกันแล้วแบบว่าเป็นแบบว่าอาจจะเป็นเพื่อนไปเลยไหม
เออ
เออมาแบบแนวเลย
เป็นเพื่อนเลย
ผมว่าผมว่าน่าผมว่าน่าจะสนุกเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกว่าท้าทายเหมือนกันนะถ้าต้องทำอย่างนั้นนะผมว่าจะขำกันเองอะผมว่ามันน่าจะแบบตลก
ไหมได้ไหมคะ
น่าจะตลกมาก
กันอะไรอย่างเงี้ย
ใหม่ๆอะไร
อะไร
เออ
อะไร
ใหม่
ใหม่ๆ
ใหม่
เออแบบอยากลองเล่นเป็นแบบศัตรูกันอะไรอย่างเงี้ย
ใหม่ๆ
ๆโอ้โห
แล้วแบบต้องสู้กันเงี้ย
มองหน้ากัน
มันน่าจะแบบ
ๆน้องจะกล้าไหมเออจะน้องจะกล้าฟาดฟันไหมถ้าเป็นซีรีส์
<laughs> น่าจะตลก
มิกสู้ไหม
แนวนั้น
กล้าน้องสู้นะ
ได้ไหมไหวไหม
น้องไม่ธรรมดาครับ
สู้ครับ สู้อยู่แล้ว
อ่า อ่ะงั้นเดี๋ยว
ให้ฝาก
ฝากซีรีส์หน่อยดีกว่าค่ะ
ซีรีส์หน่อยครับ
ได้ครับของของผมก่อนเลยกันนะครับซีรีส์
ครับ
Enigma นะครับก็ on ไปแล้ว สี่ อี พี นะครับเหลืออีกหนึ่ง อี พี นะครับทั้งหมดมี ห้า อี พี เท่านั้นเองยังไงก็อยากฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ยูดูย้อนหลังบน Netflix ได้เลยครับ
อ่ะนี่ครับฝากหน่อยครับ
ครับ ก็ของผมก็ฝากซีรีส์ด้วยละกันนะครับ เปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก Boy in Love ครับ ตอนนี้สามารถดูย้อนหลังได้ที่แอป iQIYI ครับ ดูได้ครบทุกตอนเลยครับ
โอเคขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
insert insert ก่อนนะครับเดี๋ยว insert แป๊บนึงนะ ขอโทษเดี๋ยวขอกับขอปกก่อน ขอปกแป๊บนึงครับ ได้ ได้ได้
อ่ะขอบคุณนี้นะคะ ตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะอีกรูปนะคะหนึ่งสอง
อ่ะเดี๋ยว นี่กล้องนี้นะครับนะครับ กล้องนี้นะครับจะตั้งนะครับ ขอบคุณครับหล่อมากเลย
คนปลดสาย
เอาปลดสายใช่ไหมเดี๋ยวยกข้อโอเคครับพี่เอามีไหม
เดี๋ยวปลดให้เขาปลดสาย
เอาที่นั่งเลย เดี๋ยวพ่อปลด โอเค อ่ะ เดี๋ยว
กลางก่อนค่ะพี่วิน
ต้องกลางคืนนะครับ โอเคครับได้เลย ได้ครับเดี๋ยว โอเคครับขอบคุณเดี๋ยวอะไรอ่ะ
ขวามืออีกสักรอบนึงค่ะพี่วินค่ะ ปลดสายนะคะ
ตั้งไปก่อนเลยก็ได้
ให้เขาปลดสายแล้วเดี๋ยวเรายก
ตั้งก่อนเลยตั้งก่อนเลยไม่เป็นไร
ฝั่งโน้นค่ะ
กระเด็นมาจากอันไหนนะอันตะกี้อันไหน
โอเครถ
ได้ไหม
มันจะถ่ายได้ไงอ่ะ เออ
พี่มด